ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระครูศรีญาณวิเทศ ประธานสงฆ์วัดพุทธารามประเทศฟินแลนด์
สัมมตัว สังโฆ ตังติจีวเรนะวิภวาสังสมุหนาติ ยาสายสมโตขมติ
เลยนะครับ ขออนุโมทนากับวจีกรรมการกล่าวคำสรรเสริญด้วยการเปล่งวาจาพระคุณของพระพุทธเจ้า
ท่านพิธีกรก็ได้พูดเมื่อกี้นะคะว่ามีการอุปสมบททั้งหมดเก้ารูปด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอะไรที่ นิมิตหมายที่ดีนะคะ และเดี๋ยวสักครู่ เราก็จะได้เห็นพิธีการอุปสมบท ตอนนี้ก็เกือบจะ เอ่อหมดแถวแล้วนะคะ คือมีการปรงผม สวยมากเลยนะคะ วัดพุทธาราม มีการเตรียมงานได้อย่างดีมากแล้วก็เรียบร้อย ในทุกส่วนทุกมุมทุกกิจกรรมเลยทีเดียว ณ โอกาสนี้วันนี้ เฉพาะแค่ครึ่งเช้านะคะ ครึ่งวันสิคะ ตลอดทั้งตอนเช้าเลย ทางคณะที่มาจากวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเราจะได้อยู่ร่วมพิธีอุปสมบทตรงนี้ด้วย และหลังจากนั้นก็จะได้เดินทางกลับประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยส่วนตัวดิฉันเองแล้ว ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก นะคะ ได้มาเห็นกว้างวัดไทยในยุโรป ซึ่งโดยปกติก็สนใจ อยู่แล้วว่าที่ ยุโรปหรือประเทศต่างๆนั้นเขาจะมีวัดเป็นอะไรอย่างไร มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะที่ว่าคนไทยที่มาร่วมกัน เราได้เห็นนะคะว่าจากที่ว่าตอนวันแรกๆก็คนไทยน้อยนะคะ พระจะเป็นส่วนมากเลย แต่ว่าพอมาต่อๆมาแล้ว พระก็ยังคงมีเท่าเดิมใช่ไหมคะ ร้อยกว่ารูป แต่ว่าคนไทยซึ่งอยู่ในละแวกเมืองเฮลซิงกิตรงนี้ก็ได้มาร่วมงานตรงนี้ด้วย โดยเฉพาะที่เป็นงานบุญอย่างเมื่อวานนี้นะคะ ตัดลูกนิมิต ดิฉันไม่รู้จะถ่ายตรงไหนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นในลักษณะที่ ทุก มุมรอบของศาลาตรงนี้เลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นพระอุโบสถอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ด้วยพิธีการซึ่งมี ประธานสงฆ์ก็คือท่านพระเดชพระคุณ พระพรหมเสนาบดีนะคะ ท่านเป็นผู้นำทุกอย่างเลย ทุกมุมของลูกนิมิตเอกนะคะ รอบเลยและมีการสวด ค่ะแล้วพร้อมทั้งเจ้าภาพของลูกนิมิตนะคะก็ได้ตั้งใจและตัดกันใหญ่เลยนะคะเห็น <laughs> ด้วยความตื่นเต้นบางทีแล้วมีมีดก็จริงนะคมก็จริงเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่ามันตื่นเต้นที่ว่าเป็นบุญซึ่ง มีครั้งเดียวนะคะที่วัดแห่งนี้ ซึ่งดิฉันก็ยังไม่เคยไปร่วมที่วัดไหนได้เห็นกับตาสักทีเลยนะคะก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะคะในการที่ได้มาสังเกตการณ์พิธีการอย่างนี้ และอยากจะพูดอีกทีนะคะว่าโชคดีจริงๆอากาศโอ้โหแบบ ฝนจะตกก็ได้จะหิมะตกก็ยิ่งยิ่งดีเลยนะคะจะได้เห็นแต่ทั้งสองอย่างนี้ไม่มีมาให้เห็นเลยแต่ก็ดีแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก ค่ะใกล้จะหมดแถวตรงผมแล้วนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากเลย แล้วก็เราอยากจะพูดว่าสำหรับที่ค่ะจะพูดด้วยกันไหมคะ <laughs> กำลังอัดเทปอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรเชิญเชิญไม่เป็นไร เชิญมาพูดด้วยกันก็ได้ <laughs> สวยงามนะคะ ดิฉันเห็นว่าที่นี่เขาจะแต่งชุดเป็นทีมเป็นสีเหมือนกันนะคะวันแรกทางทีมงานคณะของเราก็เป็นสีเทา นะคะแล้วก็วันที่สองเมื่อวานนี้ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นนางฟ้ากันหมดเลย สาธุค่ะ อันนี้เป็นลูกนิมิตพี่เหรอคะหรือยังไง
ใช่ครับเราเอาสายสิญจน์ไปพันแขนครับ
อ๋อค่ะค่ะ อ่าเห็นไหมคะเนาะ
อ๋อพี่จะถ่ายรูปเหรอ
เอ่อกำลังอัดเทปอยู่ค่ะไม่เป็นไรค่ะเชิญค่ะจะได้เห็นด้วยวิธีการเนาะเป็นธรรมะจัดสรรค่ะยืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีท่านที่มาทักทาย <laughs> อันนี้จะเอาสายสิญจน์ไปโอ้ค่ะ เนาะที่ฉันสังเกตดูว่าทุกส่วนเลยนะคะความจริงแล้วแม้กระทั่งเป็นหวายที่ตัด ที่เอ่อร้อยของลูกนิมิตนะคะ ใครๆก็อยากจะได้ นะคะแล้วก็เป็นสายสิญจน์ที่โยงไปตรงนู้น ก็ดีค่ะสาธุอนุโมทนาจริงๆ ถ้าสนใจก็เชิญติดตามได้นะคะ ในหลายช่องทางเลยจะเป็นของทางวัดนี้เป็นของเอ่อสทยเองหรือว่าของดิฉันเองก็ติดตามเรื่อยๆมีคลิป มากเลยนะคะ ตอนนี้ได้คิดไว้แล้วว่าน่าจะ สามสิบ คลิปด้วยกันนะคะ อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่น้อยนี่คงไม่ เพราะว่าบางทีแล้วเนื้อหาสาระในบางส่วน แล้วก็ธรรมะจัดสรรเนี่ย ได้เจอพระคุณเจ้านะคะ แล้วท่านก็สอนธรรม หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ท่านทำอยู่ ดิฉันก็พยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะให้ได้ทราบถึง ถึงแม้ตัวท่านเองไม่ได้มานะคะ ติดตามได้เลยค่ะ